สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดต้น จักรกฤษณ์หลังทำศัลยกรรมครบ1 ปีเรียกว่าเป็นดาราหนุ่มที่หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับหนุ่มต้น จักรกฤษณ์ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ตัดสินใจทำศัลยกรรมครั้งใหญ่ซึ่งเมื่ออายุมากขึ้นปัญหาที่กวนใจมากที่สุดของหนุ่มต้นคือสีหน้าที่ดูเป็นคนดุคนโกรธตลอดเวลาจนทำให้หนุ่มต้นนั้นคิดที่จะทำศัลยกรรมให้ตัวเองเพื่อแก้ปัญหาใบหน้าลำคอถุงใต้ตาที่หย่อนคล้อยหนังตาตกคิ้วตกปรับรูปหน้าให้ดูสดใสอ่อนวัยผลที่ได้คือหนุ่มต้น จักรกฤษณ์นั้นดูย้อนวัยสดใสเป็นคนละคนกันเลยซึ่งหลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เป็นเวลา1 ปีแล้วล่ะครับที่หนุ่มต้นนั้นได้ไปทำศัลยกรรมมาก็ต้องบอกเลยว่าใบหน้าของหนุ่มต้นนั้นดูเด็กลงและตึงกระชับมากยิ่งขึ้นแถมยังดูเป็นหนุ่มมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับและเมื่อเข้าไปส่องภาพปัจจุบันของหนุ่มต้นก็ต้องบอกเลยว่าจำแทบไม่ได้เลยทีเดียวริ้วรอยร่องรอยลึกๆต่างๆเรียบเนียนขึ้นจนเห็นได้ชัดจนทำเอาภรรยาของเจ้าตัวนั้นแฮปปี้สุดๆเลยล่ะครับยังกลับได้สามีใหม่เลยทีเดียวนอกจากนี้หนุ่มต้นยังมักจะออกมาโพสต์ภาพอวดความหล่อให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่เป็นประจำด้วยซึ่งแต่ละโพสต์ก็ทำเอาสาวๆแห่มากดไลค์กันเพียบเลยครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ